สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็เป็นคลิปช้อปปิ้งอีกแล้วนะคะ คราวนี้ก็ไปช้อปปิ้งมาด้วยกันหลายสิ่งเหมือนกันนะคะ ก็ ไปดูตัวแรกกันดีกว่า ตัวแรกก็จะเป็น Chanel นะคะ เป็น blush on เบอร์ 69 blush on ตัวนี้ซื้อที่ร้านชมพูรัตน์นะคะ ที่เดอะวอล์คราชพฤกษ์ เนี่ยค่ะ ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยค่ะ จะเป็นสีส้มออกส้มๆนะคะ ส้มอมชมพูนิดๆ มีแปรงมาให้ใน แพ็กเกจ แปรงนุ่มนะคะ ใช้ได้เลย ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,600 บาท นะคะ ราคาในห้างก็จะประมาณ 2,000 ต้นๆ 2,000 เท่าไหร่ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ร้านนี้ก็จะขายอยู่ที่ 1,600 บาท นะคะ มี blush on ของ Chanel เนี่ย ที่มีอยู่แล้วมันจะเป็นสีชมพูค่ะ นี่ไปเจอสีส้มก็เลยลองดู นะคะ ตัวถัดไปจะเป็น Hourglass นะคะ เป็น blush on เหมือนกัน ตัวนี้ก็ราคาเท่ากัน 1,600 เป็นสี Luminous Flush นะคะ อีกสีหนึ่งที่ ถอยมา เปิดมาด้านในนี่ค่ะ จะเป็นสีออกดูในนี้ จะเป็นชมพูนะ วันนี้ปัดมา เหมือนจะ อมส้มนิดๆ ชมพูอมส้มแต่เป็นชมพูที่เบากว่าตัวที่ซื้อมาตอนนั้นเป็น Radiant Magenta นะคะ เดี๋ยวลองเทียบให้ดู ตัวนี้คือ Radiant Magenta นะคะ ตัวนี้เป็น Luminous Flush เห็นไหมคะ ตัวนี้มันก็เข้มกว่า ตัวนี้มันจะเบาๆ ปัดแล้วจะดูนัวๆ ส่วนตัวนี้แบบ อยากสดใสสดใสก็ จะได้เข้มกว่า สีที่เข้มกว่านะคะ ราคา 1,600 บาท จะบอกว่า Hourglass เนี่ยเป็น blush on ที่ดีมากเลย เท่าที่ซื้อมานะ หลายๆยี่ห้อเป็นมันทา มันปัดแล้วมันจะออกนวล นัวไม่แบบว่าเป็นปื้น หรือว่าเกลี่ยยากอะไร มันจะเกลี่ยง่าย แล้วก็สีสวย นวลเนียน นะคะ แล้วตัวต่อไปก็จะเป็น อันนี้มัสคาร่า อันนี้ลองซื้อมาใช้นะ เป็น Maybelline The อะไร Colossal ใช่ปะ เป็นสีเงี้ย สีเหลือง ตัวนี้ซื้อมา 300 บาท หัวแปรงเป็นแบบนี้ ลองปัดแล้วเมื่อเช้า มันให้ความยาว ความงอน แต่ไม่เป็นแผล ไม่แบบฟูออกมาเป็นแผลนะคะ แต่ว่ายาวและงอนใช้ได้ ถ้าสำหรับคนที่แบบว่า ขนตาเยอะอยู่แล้ว และขนตาปัดนี้ก็ใช้ได้เลยนะคะสำหรับ Maybelline ตัวนี้ ถัดไปเป็นของที่ ซื้อแล้วซื้ออีก เป็น pen eyeliner นะคะของ Bisous Bisous ก็เป็นตัวเดิมที่ใช้อยู่ประจำ จะบอกว่าตัวเนี้ยดีที่สุดแหละ ในบรรดาอายไลเนอร์นะ 350 บาท นี่ค่ะ กันน้ำเขียนชัดเขียนโทนเส้นเล็ก หรือจะเขียนให้มันเป็นใหญ่ก็ได้ ใช้มาหลายยี่ห้อแล้ว Bisous นี่แหละดีที่สุด ดีที่สุดแล้ว มีของเคสก็ดี ของเคส290แต่ว่าเคสอะจะหมดเร็ว จะแห้งเร็ว แต่ Bisous เนี่ยจะใช้ได้นานกว่า อันนี้แบบว่าเราใช้ทุกวันเลยนะ เขียนทุกวัน ก็ยังเป็นเดือนนะกว่าจะหมด อันนี้มาพูดถึงของที่เรา ใช้แล้วชอบจริงๆเลย ก็คือที่ทดลองใช้แล้วก็คือตัวนี้ก่อนละกัน Hourglass ทั้งหลาย ทั้งตัวนี้เป็น Dim Light นะคะ เป็น Lighting Powder ที่เคยเอามารีวิวให้ดูนั่นแหละ ปัดจนทั่วหน้ามันจะช่วยให้หน้าดูสว่างขึ้น หลังจากแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ ส่วนพวก blush on อะไรพวกนี้ก็ใช้ดีอย่างที่บอกนั่นแหละ ใช้ดีจริงๆ ถ้าใครมีโอกาส ได้ไปเจอก็ลองซื้อมาใช้ดูนะคะ เพราะว่าดีจริงๆ รับประกัน ถึงได้ซื้อมาอีกเมื่อวาน ซื้อ Luminous Light มา เอ้ย Luminous Flush มาแล้วก็ตัวนี้ขอรีวิวนิดนึง ตัวนี้เป็น primer ของ Hourglass นี่แหละ ตัวที่คุณโมเมเขาแนะนำเนี่ย จะบอกว่าเวลาใช้เนี่ย มันเกลี่ยดีมาก ใช้ลงก่อนลงรองพื้น มันเกลี่ยง่าย แล้วก็ทำให้รองพื้นเกลี่ยง่าย แต่ว่าข้อเสียก็คือสำหรับสาวๆหน้ามันทั้งหลายนะคะ แต่ส่วนใหญ่คนไทยก็จะหน้ามันนั่นแหละ เวลาแบบว่าไปในที่อากาศที่ไม่ใช่ห้องแอร์หรืออะไรเงี้ย มันจะทำให้รองพื้นไหลได้ง่าย เพราะว่าความที่มันลื่น มันลื่นเนี่ยแหละ พออากาศร้อนๆอ่ะ มันจะเป็นคราบไหล ตามจุดต่างๆอะไรเงี้ย คราบที่เราลงรองพื้นแล้วนะคะ มันจะไหลมันนิดนึงไม่เยอะหรอก นิดนึงเป็นบางจุด อะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่า ตัวนี้ก็ดีแค่ที่ว่าเป็นเบสในตัวด้วย ก็คือกระจายแสงตั้งแต่ตอนที่เราใช้ลงตอนแรก และก็ช่วยในการเกลี่ยได้ง่าย แต่ว่าติดอยู่ที่ มันทำให้รองพื้นไหลนิดนึงนั่นแหละ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ คลิปหน้ามีอะไรอีก อย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะ ไปละค่ะ